คือแรงบันดาลใจในการตัดผม
หนูใช่ไหมหนูอ่ะเวลาก้มเขียนมันบังตาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปจับตัดเลย
ตัดเองเลย อ๋อผมผมมันชอบบังบังหน้าบังตาเวลาเขียนหนังสือ
ใช่
ก็เลยตัดเอง แล้วก็ตัดก็ไม่เสมอด้วย โอเคดู เอาแล้วของเธอใครเข้าขวัญให้ตัด
หนูมาโรงเรียนหนูเห็นเพื่อนมันตัดผมตรงนี้หนูก็เลยตัดเป็นเพื่อนมันกลัวเดี๋ยวมันโดนล้อคน
ดูแล้วก็อดเอ็นดูไม่ได้จริงๆนะครับนี่ครับเป็นเรื่องราวของทรงผมของสองนักเรียนหญิงนะครับคุณครูมีการนำคลิปนี้มาลง TikTok นะครับแหมมีทั้งทรงที่ตามใจเพื่อนนะครับแล้วก็ตามใจตัวเองก็มีครับนี่ครับเป็นเรื่องราวนะครับของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นคุณครูครับคุณครูท่านนี้มีการโพสต์คลิปสุดน่ารักลงใน TikTok นะครับเมื่อพบนักเรียนหญิงชั้นป .สี่ จำนวนสองคนนะครับตัดผมหน้าม้าเต่อมาโรงเรียนครับนี่คุณครูจึงเดินเข้าไปสอบถามครับว่าไปตัดร้านไหนมาเนี่ย นักเรียนหญิงทั้งสองคนบอกเขาบอกว่าตัดเองคุณครู แรงบันดาลใจของผมทรงนี้เนี่ยมาจากไหนเออนักเรียนบอกว่าคนแรกนะครับบอกว่าเกิดจากเวลาก้มเขียนหนังสือเนี่ยคุณครูผมมันบังหน้าบังตาก็เลยตัดซะเลยนี่คนแรกบอกผมบังตาก็เลยตัด คนที่สองครับบอกว่าตัดทรงนี้เพราะรักเพื่อนกับคุณครูเห็นเพื่อนโดนล้อจึงตัดตามซะเลยไม่อยากให้เพื่อนโดนล้อคนเดียวโอ้โหนี่เพื่อนซึ้งใจรีบเข้าไปก่อนเลยครับนะครับแล้วก็บอกว่าหนูเป็นเพื่อนรักกันไปดูคลิปครับ
ตัดผมร้านไหน
ตัดเอง
ตัดเอง
ใช่
เอาคนคนนี้ไปตัดไปตัดมาร้านไหน
ตัดเอง
ตัดเอง เอาดูดูสองคนดูทรงผม อะไรอะไรคือแรงคือแรงบันดาลใจในการตัดผม
หนูใช่ไหมหนูอ่ะเวลาก้มเขียนมันบังตาใช่ไหม
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปจับตัดเลย
ตัดเองเลย อ๋อผมผมมันชอบบังบังหน้าบังตาเวลาเขียนหนังสือ
ใช่
ก็เลยตัดเอง แล้วก็ตัดก็ไม่เสมอด้วย โอเคดู เอาแล้วของเธอใครเข้าขวัญให้ตัด
หนูมาโรงเรียนหนูเห็นเพื่อนมันตัดผมตรงนี้หนูก็เลยตัดเป็นเพื่อนมันกลัวเดี๋ยวมันโดนล้อคนเดียว
อ๋อ รักเพื่อน
ใช่หนูเป็นเพื่อนรักกันเนอะ
ก็เห็นเห็นเพื่อนตัดคนเดียว ก็เลยกลัวเพื่อนโดนล้อ ก็เลยก็เลยตัดเป็นเพื่อนเพื่อน แล้วก็ใครตัดให้นะ
ตัดเอง
ตัดเองเหมือนกัน
แต่กัด
นี่นี่นี่ยืนยืนยืนตรงตรงนี้ ดูดูทรงหน่อย เหลือรถคนหนึ่งตัดด้วยนะรถนะ
ไม่เอา
โอ้โห นี่ครับเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนะครับเอ็นดูในมิตรภาพของสองนักเรียนหญิงมากถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยไม่ตัดเป็นเพื่อนนะไม่ทำแบบนี้นะเออชาวเน็ตหลายคนบอกว่าเพื่อนแท้เนี่ยโอ้โหต้องรักษาไว้ดีๆนะลูกนี่ยอมตัดผมแหว่งเป็นเพื่อนเลยนะครับหน้าม้าเต่อเพื่อนเต่อเดี๋ยวเต่อด้วยเป็นเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าจะโดนล้อนี่สุดยอดจริงๆครับ